ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะยิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนารสูยถามณิโชติระโสยถา ติโย วิวาชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี โยโก ภาวะ ภิวาทนาสีลิสนิจ จังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลายุโดภระโดทีโร วันนะโดปฏิภาณโด สุขัสดาตเมธาวีสุขังสวัติกาสติ อายุงดัตวาพลังวันนางสุขันจะปฏิภาณโด ดีขายุยาสวาโหติยาทายาทุ ภวตุสัพพมังกะลังราคันตุสัพพเทวตา สัมบาบุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวตุสัพพมังกะลังราคันตุสัพพเทวตา สัมบาธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเทวตา สัมบาสังฆานุภาเวนะสดาโสทีภาวันตุเต